สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Timeline ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าคนไทยดังข้ามคืน ผู้นำลาวถึงกับชื่นชมหลังบอกว่าลาวไม่ล้มละลาย ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ สปป.ลาวก้าวสู่สภาวะวิกฤตทางการเงินอย่างหนักมาตั้งแต่ต้นปี 2022 จากนั้นมาถึงวันนี้ประชาชนส่วนใหญ่ 90% เป็นผู้มีรายได้น้อยไปถึงปานกลาง แม้ได้เผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเงินในครั้งนี้แล้ว เป็นระยะเวลารวม 1 ปีกว่า และไม่รู้ว่าวิกฤตการณ์ทางการเงินในครั้งนี้จะจบลงตอนไหน ในเดือนพฤษภาคม 2023 ธนาคารโลกได้ออกบทรายงานระบุว่า ในปี 2022 เศรษฐกิจของลาวมีการขยายตัวในระดับ 2.7% ได้รับแรงส่งเสริมจากภาคการท่องเที่ยวที่กำลังฟื้นตัวจากการระบาดของโควิด -19 แต่อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจมหภาคของสปป.ลาวนั้นก็ยังไม่มีศักยภาพเห็นได้จากเงินกีบอ่อนค่า เงินตราต่างประเทศนั้นขาดแคลน หนี้สาธารณะสูง อัตราเงินเฟ้อสูงทำให้ประชาชน 90% ของสปป.ลาวเจอกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น ธนาคารโลกรายงานอีกว่า ในขณะที่เงินรายรับเข้างบประมาณของรัฐยังต่ำ ภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้นสูง รายจ่ายของรัฐที่เพิ่มขึ้นสูง ส่งผลกระทบให้งบประมาณด้านของการศึกษา ด้านของสาธารณสุขลดลง ส่วนประชาชนก็มีภาระค่าใช้จ่าย ด้านของการศึกษาของลูกหลาน และด้านของสาธารณสุขเพิ่มขึ้น เพราะได้รับผลกระทบจากเงินกีบที่อ่อนค่า ทำให้บางครอบครัวไม่สามารถส่งลูกเรียนได้ บางครอบครัวไม่มีเงินพาคนไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ ล่าสุดนักธุรกิจไทยที่มีครอบครัวและทำธุรกิจ และเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการทำธุรกิจในสปป.ลาว ก็ได้แจ้งข่าวดีให้กับประชาชนลาวว่าสปป.ลาวจะไม่ล้มละลายอย่างแน่นอน โดยนักธุรกิจท่านนี้ได้หยิบยกตัวเลขคาดการณ์ของธนาคารโลก มาวิเคราะห์ให้ประชาชนลาวได้รับรู้ว่าสปป.ลาวนั้นจะไม่ล้มละลายทางเศรษฐกิจ ลาวนั้นจะกลับมาฟื้นตัวได้ภายในปี 2024 ถึง 2025 จากการวิเคราะห์ในครั้งนี้ ล่าสุดสื่อสังคมออนไลน์ในสปป.ลาวหลายเพจได้พากันเผยแพร่ จนกลายเป็นกระแสดังจนประชาชนลาวนั้นหลายคนพากันดีใจว่าประเทศจะไม่ล้มละลาย ทำให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาได้ออกมาโพสต์ยกยอนักธุรกิจท่านนี้ที่ได้วิเคราะห์เศรษฐกิจของประเทศลาวได้เป็นอย่างดี โดยท่านได้โพสต์ว่า อัศจรรย์ใจมาก นักวิชาการเศรษฐศาสตร์คนไทย ได้ออกมาวิเคราะห์โต้ข่าวเกี่ยวกับการบิดเบือนความจริงของกลุ่มคนไม่หวังดี ที่มีผลต่อมิตรภาพความรู้สึกของประชาชนสองชาติลาวไทย โดยการเอาข้อมูลจากธนาคารโลก World Bank 2019 ถึง 2025 และที่เป็นภาษาไทยมาออก นักธุรกิจคนดังกล่าวนั้นก็ได้เปิดเผยว่า มีผู้ใหญ่จากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวของสปป.ลาวได้ทักหา บอกว่าขอบใจที่ช่วยวิเคราะห์เศรษฐกิจลาว โดยคนลาวต่างได้พูดกันว่าตัวเลข GDP ของประเทศลาวดูแล้วสูงขึ้น แต่ GDP ในบัญชีของคนลาวแท้ๆลดลง GDP นี้เป็นเพียงของคนต่างชาติต่างประเทศที่อยู่ในลาว ความเป็นจริงใครๆก็รู้แก่ใจ เงินเฟ้อค่าครองชีพสูง เงินเดือนพนักงานรัฐบาลน่ะไม่พอค่าใช้จ่าย ถนนหนทางในประเทศน่ะไปมาก็ลำบาก ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าชมเชยพรรครัฐ ฉลาดส่องใสม่วนซื่น มั่นรวย ประชาชนช่างแม่ง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าลาวชอบคำชื่นชมชมเชย ไม่ชอบคำตำหนิ เว้าความจริงรับบ่ได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก็คนพูดน่ะเขาทำธุรกิจในลาวจะให้เขาบอกว่าจะล้มละลายหรือไง เรื่องแค่นี้น่ะคิดไม่ได้ก็จมปลักต่อไปครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเข้าไปดู Facebook ของนักวิเคราะห์แล้วน่ะ นักวิเคราะห์เขามีผัวเป็นคนลาว เขาก็ต้องวิเคราะห์เอาใจรัฐบาลลาวเป็นเรื่องปกตินะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าน่าเห็นใจชาวลาวมากๆ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นด้วยดี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ขอให้คนลาวสู้ต่อไป จงเชื่อครูลาวที่บอกว่าอย่ามาทำงานในประเทศไทย เดี๋ยวจะโดนด่า จงเรียนหนังสืออยู่ลาวอีก10 ปี ก็จะดีขึ้นอย่างที่ครูลาวบอกไว้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube วิถีสองฝั่งโขงได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าลาวน่าจะรวมกับไทยเป็นหนึ่งประเทศ2ระบบ ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ เป็นไอเดียความคิดที่น่าสนใจ จากกรณีคลิปที่คนไทยเสนอคนไทยและคนลาวว่ายังไงประเทศลาวกับไทยก็มีภาษาวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน ทำไมไม่ลองรวมประเทศให้มันจบๆไป ถ้าเปรียบเทียบในสถานการณ์ปัจจุบันสปป.ลาวน่าจะไปต่อไม่ไหว ปัญหาเศรษฐกิจเงินเฟ้อค่าครองชีพ ชีวิตความเป็นอยู่ รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวไม่สามารถนำพาประเทศชาติดูแลพี่น้องสปป.ลาวได้ ผมก็มีความคิดแบบนี้เหมือนกัน เคยคิดอยู่ว่าถ้าไปต่อไม่ได้จริงๆ คอมมิวนิสต์ลาวถ้ารวมกับประเทศไทยก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้ามองย้อนอดีตหลายร้อยปีก็อยู่ในตระกูลเดียวกัน ภาษาวัฒนธรรมก่อนที่ฝรั่งเศสจะเข้ามาแบ่งไทยลาว ถ้าเราเปรียบเทียบเวียดนามใต้ เวียดนามเหนือยังรวมตัวกันได้ แถวยุโรปเยอรมันยังรวมตัวกันได้เป็นประเทศเดียวกันเขาก็เจริญพัฒนาอันนี้คือเป็นความคิดเกิดขึ้นจากปัญหาเศรษฐกิจในสปป.ลาวทำไมทุกคนนั้นพูดถึงประเทศลาวบ่อยมากทั้งที่เป็นประเทศไปแล้วเพราะเขาน่ะห่วงประชาชนลาวเขาไม่ได้ห่วงรัฐบาลลาวยังเคยพูดตลอดลาวไทยเปรียบเทียบเหมือนเกาหลีใต้เกาหลีเหนือภาษาวัฒนธรรมสองฝั่งนั้นคุยกันรู้เรื่อง เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนจะแบ่งเป็นประเทศแต่ผู้นำฝั่งลาวนั้นก็ไม่แตกต่างจากเกาหลีเหนือชอบระบอบคอมมิวนิสต์ ไม่ชอบระบอบเสรีไม่ชอบระบอบประชาธิปไตยอยากมีอำนาจของตัวเองส่วนฝั่งไทยชอบเสรี เขาก็เจริญพัฒนาเปรียบเหมือนเกาหลีใต้แต่ประชาชนทั้งสองฝั่งโขงพยายามสื่อสารเชื่อมต่อไปมาหาสู่กันปกติแต่ผู้นำไม่ชอบเขาไม่ต้องการให้คนลาวนั้นใกล้ชิดสนิทสนมกับฝั่งไทยในอดีตเพราะเขาน่ะกลัวว่าคนลาวจะมีความเป็นชาตินิยมรักเสรีประชาธิปไตยไม่เห็นหัวผู้นำเขากลัวตัวเขาไม่สำคัญ พยายามล้างสมองใส่ตำราเรียนลาวคือลาวไทยคือไทย40 กว่าปีมานี้ ไปต่อไม่ได้หลังปฏิวัติบอกว่าจะดีขึ้นคนในประเทศต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกันบอกว่าเป็นระบอบสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแต่ทุกวันนี้เห็นไหมว่าเจริญไหม ผู้นำทำได้ไหม ตั้งแต่หลังปฏิวัติถ้าคนไทยไม่รับคนลาวเข้าทำงานป่านนี้ลาวล่มสลายไปแล้วคนลาวเริ่มหลั่งไหลไปทำงานไทยสมัยก่อนลาวเศรษฐกิจใกล้เคียงกันพี่น้องอีสานสมัยก่อนน่ะเคยไปทำงานที่เวียงจันทน์ด้วย ค่าแรงไม่ต่างกันแต่ทุกวันนี้หลังปฏิวัติคนลาวไปทำงานที่ไทยเขาสงสารเลยรับคนลาวเข้าไปทำงานคนไทยน่ะแสดงให้เห็นถึงการช่วยเหลือหลายอย่างทั้งอุทกภัยนี่น่ะผมเชื่อว่าคนลาวจำนวนมากไม่ติดขัดอยู่แล้วถ้าประเทศประกาศล้มละลายไปต่อไม่ได้ ถ้าหนึ่งประเทศสองระบบไทยลาว ชอบระบอบคอมมิวนิสต์ปกครองไปแต่ใช้เงินสกุลบาทสินค้าไทยใช้ระบบกฎหมายแบบประเทศไทยอันนี้น่ะแค่สมมุติแต่ตอนนี้น่ะเป็นเวียดนามปกครองลาวคนเลยไม่อยากจะช่วยเหลือ ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรก comment ต์ว่าคอมมิวนิสต์ไม่ยอมหรอกและทุกวันนี้น่ะไม่รวมก็เหมือนรวมอยู่แล้ววันก่อนไปซื้อของที่ร้าน20 บาทลูกจ้างในร้านมีแต่คนลาวพูดสำเนียงลาวนี่ฟังรู้เลยว่าไม่ใช่คนไทยภาคอีสานเพราะเรานั้นฟังช่องลาวบ่อยจำสำเนียงได้แต่พอพูดไทยนี่ก็ชัดเหมือนคนไทยเลยนะตอนนี้น่ะคนลาวในไทยเยอะมากจริงๆถัดมานะครับ comment ต์ว่าประเทศลาวต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเอง มันถึงจะมีคุณค่า มีความภาคภูมิใจในตัวเอง แค่เปลี่ยนรัฐบาลก็พอนะไม่ต้องรวมประเทศ บริหารแบบนี้คนลาวก็ใจดีปล่อยให้เขาบริหารประเทศไปได้ยังไง ถัดมานะครับ comment ต์ว่าถามคนไทยแล้วหรือยัง ไม่เอาไม่รวมหนึ่งเสียงค่ะ ประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์น่ะยังอยู่ได้ ไทยมีความจำเป็นขนาดนั้นเลยหรือ อะไรๆไทยก็ผลิตเองได้ เอามาเป็นภาระทำไม ไทยช่วยได้เท่าที่ช่วย จะต้องมาแก้การศึกษา แนวความคิด สาธารณสุข การเมืองการปกครอง การเงิน ถนน แม่น้ำ สาธารณประโยชน์ ที่ดิน เขื่อน ติดสัมปทาน หนี้รถไฟอื่นๆ อีกมากมาย จะเอามาทำซากอะไร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ